อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพามาที่ร้านชื่อว่าเทาเทานมตุ๋นประตูผี บรรยากาศเหมือนประมาณเดินเล่นอยู่ที่ฮ่องกงสตรีทฟู้ดเมนูแรกแนะนำชุดนมตุ๋นต้นตำรับใช้นมวัว 100%ก่อนทานราดด้วยนมสด พร้อมท็อปปิ้งมี 7 อย่างให้เลือก ตามด้วยชุดน้ำเต้าหู้ตุ๋นงาดำเสิร์ฟมาพร้อมบัวลอยไส้งาดำและน้ำราดน้ำเต้าหู้ เมนูใหม่ นมตุ๋นเจียงกัว วันนี้ใช้ 2 เบอร์รี่ด้วยกัน สุดท้ายชุดชาอูหลงกุหลาบหอมกรุ่น เพราะทุกโต๊ะต้องสั่งตบท้าย ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ประมาณเหมือนอยู่ฮ่องกงเพราะว่าสูตรและสไตล์มาจากฮ่องกงร้านนี้ชื่อว่าเทาเทานมตุ๋นประตูผีวันนี้นะคะการถ่ายทำของเราแม้หรีดจะถอดหน้ากากออกแล้วนะคะแต่ทีมงานทั้งหมดกับผู้เข้าร่วมสนทนายังคงรักษามาตรการเรื่องของโควิดอย่างเคร่งครัดนะคะเรามาคุยกับเจ้าของร้านคุณบุญยงพลภัคพลพาณิชย์นะคะคุณปริ้นสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณหลีดสวัสดีครับ
ปริ้นร้านนี้น่ารักมากเลยเชื่อไหมเด็ดเด็ดทั้งนั้นร้านเทาเทานมตุ๋นประตูผีที่มาเป็นอย่างไรจ้าปริ้น
เทาเทาประตูผีนะครับมาจากคำว่าเทาเทาชู่เลอร์แปลว่าพูดคุยกันอย่างสนุกสนานครับเป็นคอนเซ็ปต์ของทางร้านที่อยากให้ลูกค้ามานั่งพูดคุยกันอย่างสนุกสนานแล้วก็กินนมตุ๋นไปด้วยครับผม
เมนูแรกของเราที่ต้องทานเป็นอะไรจ๊ะ
จะเป็นนมตุ๋นต้นตำรับมาคู่กับน้ำราดนมสดนะครับตัวเนื้อเราจะใช้วิธีการนึ่งเพื่อให้มันเกิดเป็น texture คล้ายๆพุดดิ้งขึ้นมาครับผมเสิร์ฟคู่กับถั่วแดงแปะก๊วยเฉาก๊วยครับผม
ให้เลือกเลยจะทานร้อนจะทานเย็นได้หมดเมนูที่สองของเทาเทานมตุ๋นประตูผีคะ
น้ำเต้าหู้ตุ๋นงาดำจะเสิร์ฟคู่กับน้ำเต้าหู้ครับผมตัวนี้จะทำจากน้ำเต้าหู้ผสมกับงาดำครับเอาไปตุ๋นให้เกิด
ค่ะ
texture คล้ายๆพุดดิ้งครับตัวนี้ก็สามารถเลือกทานร้อนและทานเย็นได้ครับผม
ค่ะ แล้วทานเคียงคู่มากับ
บัวลอยงาดำครับ
ไปเมนูที่สาม
จะเป็นนมตุ๋นเจียงกัวนะครับผมเจียงกัวแปลว่าเบอร์รี่ครับตัวนมตุ๋นจะทำมาจากอัญชันแต่งหน้าด้วยบลูเบอร์รี่และสตรอเบอรี่ครับผม
อันนี้ East Meet West อย่างแท้จริงเลยนะคะไปเมนูต่อสิจ๊ะ
เป็น signature ของทางร้านครับจะเป็นชานมคั่วครับเราจะใส่ซอส brown sugar เข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวชานะครับผมใช้ใบชาทั้ง2ตัวนะครับมีใบชาสไตล์ฮ่องกงกับใบชาต้าหงเผาครับซึ่งเป็นใบชาจีนแท้ครับเราจะใช้วิธีการคั่วก่อนให้เกิดกลิ่นหอมแล้วค่อยมาชงอีกรอบหนึ่งครับผม
ไปต่อสุดท้ายคือ
ชาอู่หลงกุหลาบนะครับผมตัวนี้จะเป็นใบชาอู่หลงนำไปคั่วกับกลีบกุหลาบนะครับทำให้เกิดกลิ่นหอมของกุหลาบครับผมแต่ไม่มีรสชาติกุหลาบครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้กับเทาเทานมตุ๋นประตูผีเป็นอร่อย
เลิศ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเทาเทานมตุ๋นประตูผีตั้งอยู่ที่สี่แยกสำราญราษฎร์ถนนมหาชัย ข้างโรงรับจำนำสำราญราษฎร์ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ทางร้านของเราเทาเทานมตุ๋นประตูผี มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับสมาชิก AIS บ้างคะ
สำหรับลูกค้า AIS นะครับรับส่วนลดไปเลย 10%เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2566 ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตนี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ